ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เปิดบ้านพสุธารา ทุ่มยกระดับแก่งเกาะใหญ่ 2 สู่ศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ระดับจังหวัดค่ะ จังหวัดกำแพงเพชรค่ะเดินหน้าขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างเต็มรูปแบบ โดยนายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารบริการนักท่องเที่ยว บ้านพสุธาราณแก่งเกาะใหญ่ 2 อำเภอขานุวรรักษบุรี ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญค่ะ ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ ให้กลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสำหรับการเปิดบ้านพสุธาราค่ะเพื่อพัฒนาศักยภาพของแก่งเกาะใหญ่ 2 ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยอาคารแห่งนี้ค่ะจะทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์รวมในการให้บริการข้อมูล สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างความประทับใจและความสะดวกสบายสูงสุดให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนค่ะ
ด้านนายชาทิพย์รุจนะเสรีค่ะกล่าวว่าแก่งเกาะใหญ่2มีศักยภาพที่โดดเด่นในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์การมีบ้านพสุธาราจะช่วยยกระดับการบริหารจัดการและสร้างความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันเป็นการพัฒนาที่คำนึงถึงความยั่งยืนและเชื่อมั่นว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจรากฐานของอำเภอขานุวรรักษบุรีได้เป็นอย่างดีค่ะจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะและผู้สนใจเดินทางมาสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติและใช้บริการณอาคารบ้านพสุธาราแก่งเกาะใหญ่ 2 เพื่อเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวครบถ้วนและได้เรียนรู้อย่างยั่งยืนค่ะ